เจอของผมอะด่าผมว่า ยัง อยู่เลยพ่อแม่ไม่สั่งสอนเรียกไปล้านหนึ่งแล้วผมไม่ลดด้วยมาบอกเป็นคนพิการก็พิการต่อไปจะบอกไว้ให้นะเพจที่ดังที่สุดของประเทศอะผมก็มีคนที่สืบแอคเขาเจอนะเวลาพิมพ์อะไรอะปากดีให้น้อยๆเชื่อผม
นึง เบื่อต้องมานั่งรับคำขอโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆไม่ได้แคร์เลยครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าสุดท้ายแล้วมันมีแค่ครอบครัวผมเท่านั้นที่รู้คือเป็นแอคหลุมหาไม่เจออีกี้ขยี้ข่าวไปดูดิรู้ป่ะมันเป็นใครคุณรู้ป่ะว่าจริงๆเพจดังในประเทศเนี้ยผมรู้หมดทุกคนอ่ะฉะนั้นน่ะ
เออจะเอาเพจอะไรอ่ะ
ถ้าคิดว่าตัวเองอ่ะเก่งด่าผมมาดูดิเดี๋ยวผมลากออกมาให้ดูฉะนั้นน่ะเวลาเก่งอ่ะเวลามาเจอกันก็ต้องเก่งด้วยนะ
ไม่ฟ้องแล้วค่ะ ไม่แล้วเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะ100%ของคนที่โอฟ้องหรือคนที่เวลามาพิมพ์อ่ะ ชีวิตของเขาแย่กว่าของโอแบบอย่างนี้เลย ยังใช้เงินพิการของแม่
ล่าสุดนี้ดีกว่าล่าสุดนี้ดีกว่าเจอของผมอะด่าผมว่า
ยัง โหแบบ
ยังติดขอโทษนะครับ ยัง อยู่เลย พ่อแม่ไม่สั่งสอนผมเรียกไป300,000
ไม่เรียกไปล้านหนึ่ง
เรียกไปล้านหนึ่งแล้วผมไม่ลดด้วยมาบอกเป็นคนพิการก็พิการต่อไป
บอกว่าไม่มีเงินเนี่ยยังมีข้อความมีมาอยู่ตลอดเลยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเลย คือส่งข้อความมาหากันเยอะมากคือเราไม่มีเงินเลยค่ะต้องทำยังไง
สาวใหม่แอลจำได้จำได้จำได้
ขอโทษด้วยนะคะคือข้อความแบบ เดี๋ยวให้อ่านเลย
แล้วก็ธนากรที่พิมพ์มาตั้งแต่ถามว่า
เนี่ย
หนุ่มเลียไหมอ่ะ จะบอกไว้ให้นะเพจที่ดังที่สุดของประเทศอ่ะ ผมก็มีคนที่สืบแอคเขาเจอนะ เวลาพิมพ์อะไรอ่ะปากดีให้น้อยๆเชื่อผม
เบื่อต้องมานั่งรับคำขอโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
เดี๋ยวจะลากมา
มันเราไม่มีเวลามากพอกับการที่มันจะต้องเจออะ
ไม่ต้องไปสนใจเลือกก็พูดดีกว่า
ไม่ใช่จะให้ดูอันนี้
จริงๆไม่ได้แคร์เลยครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่า สุดท้ายแล้วมันมีแค่ครอบครัวผมเท่านั้นที่รู้คือลูกผมแค่นั้นก็จบ
อ่ะให้เขาอ่าน
เดี๋ยวพี่อ่านให้ฟังนะ
นี่ให้เขาอ่านกันเลยเราไม่ต้องอ่าน กดสลับกล้องไหมคะ
ไม่ต้องหรอก
เขาอ่านกันไม่ออกหรอกค่ะมันเราต้องสลับกล้องก่อน
แล้วก็พวกที่มาทำเป็นพิมพ์แล้วเหมือนแบบว่าเป็นแอคหลุมหาไม่เจออีกี้ขยี้ข่าวอ่ะ ไปดูดิรู้ป่ะมันเป็นใครคุณรู้ป่ะว่าจริงๆอ่ะเพจดังในประเทศเนี้ย ผมรู้หมดทุกคนอ่ะ ฉะนั้นน่ะ
เออจะเอาเพจอะไรอ่ะ
ถ้าคิดว่าตัวเองอ่ะเก่งอ่ะ ด่าผมมาดูดิ เดี๋ยวผมลากออกมาให้ดู ฉะนั้นน่ะ เวลาเก่งอ่ะ เวลามาเจอกันก็ต้องเก่งด้วยนะ
มาเจอกันแล้วก็ยกมือคลี่ยกมือไหว้อะค่ะ FC ครับพี่หนุ่มรับคำขอโทษเป็นเงินสดคนดูเยอะแล้วอ่ะพูด เราต้องยิ้มหวานๆใช่ค่ะ
เพราะไม่เรา
ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะ ตอนนี้รถติดมากเลยอะ มากแบบมาก
เขาหมดมุ้งมิ้ง
ยังไม่ move on ปล่อยผ่านไปค่ะ ตอนนี้รถติดมากเลยอะตอนนี้กำลังขับรถกันอยู่ไหมคะ กำลังทำอะไรกันอยู่บ้าง
แล้วอีกเรื่องหนึ่งอีกนิดเดียวเวลามีบางคนมาบอกว่า ผมเคยพูดสิ่งไหนไว้ในสื่อแล้วทำไมไม่ทำแบบนั้นอ่ะลองถามทีมงานดูดิ ว่าเขาใช้ผมพูดอะไร แล้วผมจะบอกให้อย่างหนึ่งว่า ทุกวันเนี้ย เราผมโอและเราทุกคนน่ะเราเกิดมาจากพ่อแม่ของเราเรามีตัวเรา เราไม่จำเป็นต้องขออนุญาตใครเพื่อมีความสุขนะครับ ตอนที่ผมแต่งงานกับจูนนะผมไม่ได้ไปขอคน60 ล้านคนแต่งงานนะ ผมเรียนจบอ่ะผมก็ไม่ได้ขอใครนะฉะนั้นวันนี้ทำไมผมต้องพยายามให้ทุกคนออกมาพิมพ์พร้อมกันว่าเขาให้อภัยแล้วแล้วผมถึงจะเดินหน้าต่อได้อ่ะ คุณว่าจริงปะ เอางี้คุณลองนึกดูสิว่าชีวิตคุณอ่ะ ค่าไฟอ่ะ คนที่กำลังพิมพ์อยู่เนี่ยด่าปะ คนที่ด่าเนี่ยจ่ายปะถ้าไม่จ่ายอ่ะไม่เลยแล้วตรรกะของการที่คิดว่า ทำอะไรก็ตามแล้วมีบุญคุณไปหมดของประเทศเนี่ยมันควรหมดได้แล้วนะครับสมมุติว่าคุณซื้อมาม่าห่อหนึ่ง คุณที่เป็นคนซื้อมาม่าเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณต่อคนขายมาม่าเหรอครับ ทุกคนเขาทำงานออกมาเพื่อแลกเปลี่ยนกันหมด ฉะนั้นน่ะอย่าคิดว่าประเทศเนี้ยพอเนอะ มัน
ไม่เราจะพูดว่าเป็นประเทศไม่ได้ค่ะ
เสียเวลา
มันแค่บางคนเท่านั้นเพราะว่า
บางคนอ่ะ
เราไปเปลี่ยนความคิดใครเขาไม่ได้หรอก เราก็แค่เปลี่ยนตัวเปลี่ยนความคิดจากเราไม่ให้สนใจคนพวกนี้ก็พอ
อยากฟังเจ็บนี้มันลึก
มัวสนใจก็ ใช่บางคนค่ะ บางคนไม่ใช่ประเทศค่ะ แค่บางคนพี่หนุ่มพูดผิด แค่บางคนเท่านั้น เพราะโอบอกเลยว่าบางทีก็มีอีกเยอะที่เขาก็ไม่ได้เล่นโซเชียลนะคะ แค่บางคนค่ะ แค่บางคน แก้ข่าวให้พี่หนุ่มก่อนเดี๋ยว เอาไปลงข่าวว่าพี่หนุ่มว่าคนทั้งประเทศอีก
อ๋อไม่
ก็เดี๋ยวก็จะตัดท่อนนั้นไปอีก
หรอก ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอก มันคือความจริง อันนี้เล่า แบบเป็นอุทาหรณ์เฉยๆเป็นเรื่องเล่านะครับให้ฟังเฉยๆ